สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้นะคะใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางฮานอย วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แต่ละน้อยแต่ละรอบเนาะค่ะ ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบนะคะ ก็ รอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันได้เพื่อชอบนะคะ ตัวเด่นจะมีวันละสอง นอยละสองตัวนะคะ คู่ตัวเจาะจะมี หนึ่งเด่นจะมีทั้งหมดหกคู่ถ้าชอบเนาะทุกคนบางวันก็เข้านะคะ ทุกคนบางวันก็หลุดนะคะ ส่วนมัดรวมจะมีทั้งหมดหกคู่นะคะทุกท่านค่ะก็คือ แต่ถ้าใครไม่ชอบนะคะ ก็ไปดูอีกคลิปได้เจจะทำฮานอยมัดรวมให้ดูอยู่นะคะ จะมีทั้งหมดแปดคู่ทั้งวันเลยนะคะ บางวันก็เข้าบางวันก็หลุดเหมือนกันเนาะทุกคน เรามาดูค่ะทุกคนค่ะ วันที่สิบแปดใจให้เด่นเฉพาะกิจแปดและเจ็ดมาศูนย์ หก เก้า แปด สองทุกคน ตัวเด่นมัดรวมมาไวเกินนะคะหกเก้าเก้าหกมันถ้าสมมติมาแบบนี้หน่อยต่อไปเข้ายากนะทุกคนสำหรับมัดรวมนะคะ หกเก้าเก้าหกมามาหน่อยเฉพาะกิจเลย เด่นมาแปดเข้าคู่แปดสอง สองแปดนะคะทุกท่านมัดรวม มัดรวมมาอยู่นะคะ เลขเด่นประจำวันหลุด กาชาดให้หนึ่งและศูนย์มาหกห้าศูนย์หกสี่นะคะ เด่นมาศูนย์เข้าเลขเด่นประจำวันทุกคนห้าศูนย์ศูนย์ห้าใดบ่เนาะค่ะ ผู้ใดมักเลขเด่นประจำวันคอยสิได้เนาะพี่น้องน้อยพิเศษให้ศูนย์และเก้ามาสองห้าสี่หนึ่งห้านะคะห้าสี่สี่ห้ามาไวเกินทุกคนน้อยพิเศษมา น้อยปกติมาเข้าน้อยพิเศษนะคะทุกท่านแต่ว่าน้อยปกติก็ปกติอยู่นะทุกคนวันนี้ให้ห้าและสี่มาหนึ่งสามแปดสี่ห้านะคะ มาตัวเด่นเลยนะคะ ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลไม่มาหลายวันแล้วนะทุกคน วันนี้จะมาไหมทุกคนมาดูเลขเด่นประจำวันกันค่อยไปดูนะคะ นอย วี ไอ พี ให้ห้าและสี่มาหกสามสองเจ็ดสี่นะคะทุกคนเห็นไหมคะทุกคนคะเด่นแยกเข้าเด่นแยกมาสี่เก้ากับหกนะทุกคนมันตัดบทเราไปแล้วตั้งแต่นอยกิจนะคะทุกคนถ้าสมมติเป็นแบบนี้นะนอยต่อไปเข้ายากนะทุกคนถ้าสมมติว่านอยกิจมาแต่เร็วขนาดนี้มัดรวมมาเร็วขนาดนี้เข้ายากค่ะทุกคนค่ะพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ปัจจัยเป็นของพี่น้องเองนะคะใจเป็นแอดมินมีหน้าที่วางแนวทางทุกคนใจไม่ได้วางแนวทางเข้าทุกวันไม่ได้วางแนวทางหลุดทุกวันนะคะบางวันก็เข้าบางวันก็เข้าป่านะคะทุกท่านวันที่สิบเก้านะคะ เจเอาผลการออกรางวัล สิบแปด มา สี่ ตัวบน น้อยปกติ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ น้อยพิเศษ เก้า สอง ห้า สี่ น้อย วี ไอ พี เจ็ด หก สาม สอง เพื่อจะเอา สี่ ตัวนี้ทุกคนมาหาความน่าจะเป็น สอง ตัวบนล่างนะคะ หนึ่งบวกสามบวกแปดบวกเก้าบวกสองบวกห้าบวกสี่บวกเจ็ดบวกหกบวกสามบวกสองได้ห้าสิบ ห้าสิบลบหนึ่งเหลือสี่สิบเก้าบวกหนึ่งได้ห้าสิบเอ็ดนะคะ เจจะจับสองตัวเหมือนเดิมใครอยากได้สามตัว สี่ เก้า หนึ่ง ถึง สี่ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง ถึง ห้า ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ถึง ห้า หนึ่ง เก้า นั่นก็คือวันนี้นะคะใครอยากได้หลักร้อยเอาเลขห้ามาเป็นหลักร้อยนะคะเมื่อวานนี้เข้าไหม เมื่อวานนี้มาหน่อยเอ่อกาชาดนะคะหก หกศูนย์ห้า หกห้าศูนย์นะคะหกห้าศูนย์เนาะทุกคนมาตัวโต๊ดนะคะทุกท่านค่ะเก้าศูนย์หนึ่งตัวท้ายจะจะมาจับหนึ่งถึงเก้านะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะคะพี่ขา สักครู่นะทุกคน หาปากกาก่อนนะทุกคนค่ะ เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้าเจมักเก้าหนึ่งนะคะทุกคน เก้าสาม เก้าหก เก้าแปดนะคะ เก้าเก้าทุกคน ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้านะคะ หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งแปดนะคะแล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อ ทีนี้มาดูตัวเด่นนะคะทุกคนค่อยดูตัวเจาะนะคะหนึ่งเด่นจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อรอบถ้าไม่ชอบจะมีหกคู่ต่อวันหน่วยเฉพาะกิจเด่นอยู่ที่สี่และสามทุกคนค่ะวันนี้จะมาเลขเบิ้ลหรือมาเลขหามเรามาลุ้นกันนะคะทุกคนหน่วยกาชาดนะคะ ศูนย์และเก้าทุกคนมาดูตัวเลขวันนี้ ตกใจกับตัวเด่นนะคะทุกคนต่อไปนี้หน่วยพิเศษศูนย์และเก้า มันจะมาศูนย์ ศูนย์ เก้าหรือเก้า ศูนย์ ศูนย์ทุกคนหรือเก้า เก้า เก้าหรือศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เราไม่รู้นะคะทุกท่าน หน่วยปกติหนึ่งและศูนย์ทุกคน หน่วยสุดท้ายนะคะ บอเวนค่ะพี่น้องค่ะศูนย์และเก้าจะไม่มีการเปลี่ยนตัวเด่นใดๆนะคะคำนวณตัวไหนได้ตัวนั้นนะคะทุกท่านคำนวณตัวไหนได้ตัวนั้นนะคะซ้ำก็คือซ้ำไปเลยนะคะทุกท่านความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะกาชาดพิเศษ วี ไอ พี หรือ เบิดมือละพี่น้องมือนี่นะคะทุกคนหรือเราก็ไม่รู้ว่าจะเบิ้ลหรือไม่เบิ้ลนะคะทุกคนค่ะแต่ไม่เบิ้ลหลายวันแล้วนะทุกคน หน่วยกิจนะคะให้สี่และสาม เก้าสามศูนย์สามหนึ่งสาม เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่นี่คือคู่ตัวเจาะ หน่วยกระชาติหน่วยพิเศษหน่วย วี ไอ พี เหมือนกันศูนย์และเก้านะคะทุกท่าน เก้ามีเก้าเก้าหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์เก้านะคะเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้านะคะส่วนใครที่ชอบเลขศูนย์ ประจำวันศุกร์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอฟ ซี สามารถใช้ได้ทุกๆวันศุกร์นะคะ สำหรับเลขศูนย์นะทุกคนเหมือนกันนะคะบอกครั้งเดียวนะ โดยปกติหนึ่ง เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งค่ะทุกคนประมาณนี้สำหรับวันนี้เนาะทุกคนเนาะทีนี้ ใจจะพาทุกคนไปวิเคราะห์แนวทางตัวเลขนะคะทุกคนแต่ก่อนอื่นนะคะใจขอเขียนเลขเด่นประจำวันก่อนเลขเด่นประจำวันศุกร์นะคะอยู่ที่หกกับหนึ่ง เบิ้ลประจำวันหกหกและหนึ่งหนึ่งนะคะเลขหกกับเลขหนึ่ง เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทุกๆวันศุกร์ทุกรอบในวันศุกร์นะคะเดี๋ยวใจขอเขียนเลข วันที่สักครู่นะทุกคนวันนี้วันที่สิบเก้านะคะทุกคนทั้งวัน ขอให้ทุกคนเก้าดีสิบดีเฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่นี้นะคะ มัดรวมวันนี้อยู่ที่เลขห้าและหนึ่งทุกคน จะได้มาหนึ่งสามห้าหนึ่งนะคะทุกคนไปพิจารณาดูนะทุกคน เอาใจเอาตัวท้ายมานะคะก็คือห้าหนึ่งนะคะทุกท่านค่ะ ที่นี้นะคะถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ด้านบนเอามัดรวมห้ากับหนึ่งเนาะทุกคนมีเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้านี่คือ คู่มัดรวม นะคะทุกท่านทีนี้ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนให้ท่านจับเด่นแยกใส่มัดรวมหรือจะจับกับเลขเด่นประจำวันก็ได้นะคะแต่ใจจะทำให้ดูกับมัดรวมนะคะหน่วยกิจสี่และสามมัดรวมห้าและหนึ่ง สี่สามสามสี่ สี่ห้าห้าสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สามสี่สี่สาม สามห้าห้าสาม สามหนึ่งหนึ่งสามอย่างนี้เป็นต้น นะคะทีนี้ เรามาวิเคราะห์แนวทางกันทุกคน หน่วยเฉพาะกิจหน่วยกาชาดนะคะทุกท่านคือหน่วยวัดดวงนะคะทุกคนทำไมใจถึง อ่าอธิบายทุกวันนะคะมี เอฟ ซี ใหม่เข้ามาทุกวันนะคะสองน้อยแรกนี้มี มันเป็นการนอยวัดดวงเนาะทุกคน เอฟ ซี จะตามเด่นแยกจะตามมัดรวมหรือจะตามเลขเด่นประจำวันหรือคู่ตัวเจาะแต่ละนอยนะคะคือนอยวัดดวงล้วนๆเด่นแยกไหลคู่ตัวเจาะไหลทุกคนสามารถไหลต่อได้ยาวๆถึงนอย วี ไอ พี เลยนะคะแต่ว่า ถ้าสามน้อยแรกหรือสองน้อยแรกหลุดทุกคนมาสู่ดูเลยว่า ห้ากับหนึ่งมาหรือไม่หกกับหนึ่งมาไหมวันนี้หนึ่งชนนะคะทุกคนมัดรวมชนกับเลขเด่นประจำวันนะคะตัวใดไหลตามตัวนั้นพี่น้องเลขไหลหมายความว่าเลขที่มาแล้วสองครั้งนะคะอาจจะไหลครั้งที่สาม นะคะทุกท่านถ้าสเปะสปะหยุดนะคะวันต่อมาค่อยลุ้นใหม่นะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้าสามน้อยแรกนี้หลุดหมดล่ะนะคะ มัดรวมก็หลุดเลขเด่นประจำวันก็หลุดไม่ต้องตามหรอกทุกคนหนึ่งกับศูนย์กับ ศูนย์เก้าเนี่ยเพราะมันตัวเลขตัวเดียวกันนะคะให้วิเคราะห์เอาทุกคน ให้วิเคราะห์เอาว่าสามหน่อยแรกนะทุกคนตัวเลขตัวไหนเดินมาสองครั้งแล้วนะคะครั้งที่สามอาจจะเป็นไปได้นะคะทุกคนให้นำตัวนั่นละพี่น้อง อย่านำเยอะเด้อพี่น้องอย่านำหลายเด้อนำหน่อยๆนะคะเพราะหอมปากหอมคอพ่อได้ซื้อน้ำกินแรงซื้อปนกับปลาทูกับพ่อละพี่น้องอย่าอยากได้หลายนะคะทุกท่าน <laughs> ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางฮานอยนะคะวันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ โชคโชคหมันหมันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ